สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ กับวิถีชีวิตของแม่เหมียวอยู่ประเทศฟินแลนด์จ้ะ มื้อนี้แม่เหมียวพาเข้ามาในเมืองจ้ะ มาซื้อกับข้าว กับข้าวอยู่บ้านหมดจ้ะ พอเดินเข้ามาในห้างจ้ะ ร้านแรกที่ต้องเจอก็คือร้านดอกไม้เนาะค่ะ แม่เหมียวก็เลยมาสะดุดตรงนี้จ้ะ สะดุดกับดอกไม้เขาเจ้าที่จัดตกแต่งขายในปีนี้ เบิ่งแหน่ค่ะ งามงามงาม เป็นคือแก้วใหญ่ๆ นี่ล่ะจ้ะ แล้วก็จัดดอกไม้ใส่ ราคา 39 ยู 50 นะคะ เบิ่งแม่เหมียวพาเบิ่งใกล้ๆ อันนี้มันจะเป็นเม็ดยางนะคะ สามารถรดน้ำได้จ้ะ รดน้ำลงใส่ได้ แต่ก็ต้องระวังเนาะค่ะ แล้วก็กระถางน้อยๆ นี่ เบิ่งเพิ่นจัดน่ารักน่ารักจ้ะ น่ารักดีเนาะค่ะ เพิ่งเห็นปีนี้จ้ะ ที่เพิ่นเฮ็ดขาย ทุกปีก็บ่มี ก็มีปกติทั่วไปเนาะค่ะ เอาไหนๆ ก็อยู่ร้านดอกไม้แล้ว แม่เหมียวพาย่างชมดอกไม้จ้ะ เบิ่งเลยค่ะ เข้ามามุมนี้ก็สิต้องสะดุดความสวยงาม ดอกไม้ต่างๆ เนาะค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้ที่จากสวนต่างๆ ที่เขาเจ้าปลูกนะคะ แล้วก็นำส่งเข้ามาในห้างจ้ะ ราคาก็จะสูงกว่าที่แม่เหมียวเคยพาไปเบิ่ง มื้อที่ไปเบิ่งดินนะคะ เบิ่งเลยค่ะ อันนี้ต้นทานตะวัน ต้นทานตะวันนี่ราคาต้นละ 4 ยู 95 เซนต์ นี่ค่ะ หนึ่งต้นแบบนี้นะคะ เขาเจ้าก็สิไปใส่กระถางเนาะ แล้วแต่ไผมักน้อยใหญ่ นี่จ้ะ เดี๋ยวแม่เหมียวพาย่างชมเนาะค่ะ นี่ค่ะ หลากหลาย แต่ว่าบ้านแม่เหมียวอยู่ใกล้กับสวนดอกไม้ แม่เหมียวจะไปซื้ออยู่ในสวนที่เพิ่นปลูกจ้ะ ราคาเพิ่นก็จะถูกลงนิดหน่อยจ้ะ ก็บ่ถูกคักปานใด ก็ยูกว่าๆ จั่งซี้แหมจ้ะ มุมทางนี้ก็เป็นดอกกุหลาบจ้ะ นี่ ดอกกุหลาบนี่สามารถนำไปลงดินได้นะคะ ตัวนี้นำไปลงดินได้จ้ะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ต่างๆ แล้วแม่เหมียวให้เบิ่งมุมนี้จ้ะ มุมนี้คือเป็นมุมผักตกแต่งเนาะค่ะ ด้านบนนี่ก็จะเป็นส้ม เห็นบ่คะ เป็นส้มกระถางเท่านี้ 39 ยู แพงแพงๆ เนาะค่ะ เขาเจ้าก็สิไปตกแต่งในบ้าน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพริกเนาะค่ะ พริกนี่ก็บ่เผ็ดปานใดจ้ะ ก็กระถางละ 15 ยู 50 แล้วก็มะเขือเทศต้นน้อยๆ แบบนี้ที่มีลูกนำแบบนี้ก็ 15 ยู 50 นะคะ แล้วมุมทางนี้ก็จะเป็นมุมกระบองเพชรบ่จ้ะ แม่นเอิ้นถูกบ่เนาะค่ะ เห็นไหม งาม งามๆ จ้ะ งามๆ งามๆ หลากหลายเนาะค่ะ ขายเป็นเซตก็มีนะคะ ผู้ใดที่ชอบเลี้ยงกระบองเพชรนี่ สามารถนำไปเลี้ยงได้เลย แม่เหมียวเคยซื้อไปแล้วค่ะ มีแต่ตาย แม่เหมียวเลี้ยงบ่เป็น ก็เลยยกเลิกเนาะค่ะ เบิ่งแหน่ งามงามๆ ค่ะ ตะมุตะมิอยู่ เบิ่งแหน่ งามคักค่ะ มามุมทางนี้จ้ะ ด้านหลัง นี่ก็เป็นดอกไม้หลากหลายสีสัน อันนี้เขาเจ้าเอิ้นดอกหยังน้อจ้ะ อยู่บ้านเฮามี อยู่ไทยมีนะคะ ดอกนี้อยู่ไทยมี นี่ค่ะ แม่เหมียวพาย่างชมเนาะค่ะ คันเข้ามามุมนี้นี่ แม่เหมียวอยู่โดนโดนดอกจ้ะ คันอยู่นำดอกไม้ กะนี่เป็นดอกไม้ที่หลายๆ ร้านนำส่งจ้ะ แล้วแต่เขาเจ้าสิติดต่อกับสวนใดได้แน่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แม่เหมียวให้เบิ่งราคานำ ก็สิประมาณนี้นะคะ ราคาเงินยูโรนะคะ เพื่อนๆ ก็ลองคิดเบิ่ง แม่เหมียวก็บ่รู้คือกันว่าตอนนี้ยูโรจักบาทเนาะค่ะ ส่วนมุมทางนี้ก็เป็นกล้วยไม้จ้ะ กล้วยไม้ที่เขาเจ้าทำเป็นวงๆ แบบนี้จ้ะ เห็นบ่ งามๆ เอาไปตั้งไว้หน้าต่างก็สวย หรือว่าระเบียงหน้าบ้านในฤดูร้อนก็สวยจ้ะ 35 ยูโร 55 เซนต์เนาะค่ะ แล้วก็มาทางนี้จ้ะ เห็นบ่ อันนี้ก็เป็นกล้วยไม้ดอกเล็กๆ 32 ยู 50 เซนต์ ส่วนด้านบนคือดอกใหญ่ๆ จ้ะ อยู่บ้านแม่เหมียวก็มีแต่แบบนี้ ดอกใหญ่ๆ แบบนี้ 25 ยู 50 เซนต์ อันนี้ก็จะเป็นคือดอกหยังจ้ะนี่ อันนี้หอมคือดอกพุดบ้านเฮา แม่เหมียวบ่รู้ว่าเขาเอิ้นดอกพุดบ่นะคะ นี่จ้ะ หอมคือดอกพุดบ้านเฮาเลย แล้วก็ทางนี้ก็สิเป็นแบบนี้จ้ะ นี่ อันนี้จะเป็นช่อละ 9 ยู 95 ตัวนี้เนี่ยใส่ตกแต่งได้ แต่ว่าใส่ปลูกบ่เกิดนะคะ แม่เหมียวเคยซื้อแล้ว พอมันจะหมดหน้าร้อน แม่เหมียวเอาไปลงดินแล้วเพิ่นก็บ่เกิด มันจะมีแบบที่ต้นสำหรับลงดินได้ แล้วมันก็จะเกิดแบบนี้เลย อยู่บ้านย่าแม่เหมียว เดี๋ยวแม่เหมียวไปตามหาคือกันจ้ะ แล้วส่วนตัวนี้ อันนี้ลงดินได้นะคะ ตัวนี้ลงดินได้นี่ นี่แม่เหมียวกำลังสิจัดหน้าบ้าน ก็น่าจะมาตามหาจ้ะ นี่ แบบนี้ลงดินได้จ้ะ ลงดินได้ เดี๋ยวแม่เหมียวมาตามหาไปปลูกหน้าบ้านสวยๆ ปีนี้แม่เหมียวจะจัดบริเวณสวนใหม่หน้าบ้านใหม่เนาะจ้ะ แล้วมาทางนี้จ้ะ เบิ่งแหน่ มีแต่งามๆ นี่ค่ะ อันนี้ก็จักเอิ้นต้นหยังเนาะค่ะ บ้านเฮาแหม เอิ้นต้นหยังแม่เหมียวบ่รู้นะคะ มื้อนี้แม่เหมียวพาย่างชมซื่อๆ แล้วกัน บ่บอกเนาะว่าต้นอีหยัง แม่เหมียวบ่ค่อยรู้ชื่อดอกไม้จ้ะ ส่วนทางนี้จะเป็นไม้ประดับจ้ะ เห็นบ่ ด้านหลังนี่ก็จะมีต้นสนคือบ้านเฮานะคะ นี่ อันนี้เป็นต้นสนนะคะ ต้นสน แล้วก็จะมีต้นวาสนาเนาะค่ะ แล้วก็จะมีต้นไม้เขียวๆ แบบนี้จ้ะ นี่เขียวๆ แบบนี้เนาะค่ะ เห็นบ่ ต้นวาสนาเขาเจ้า เดี๋ยวแม่เหมียวพาอ้อมไปเบิ่งราคาด้านหลัง แล้วก็ตัวนี้จ้ะ ตัวนี้จักชื่อว่าหยัง อยู่บ้านแม่เหมียวก็มีจ้ะ แบบนี้ แล้วมันก็แตกกอดีๆ แม่เหมียวขยายเป็นสองกระถางนะจ้ะ นี่ราคาต้นใหญ่ 24 ยู 50 ส่วนตัวนี้ตัวน้อยก็ 12 ยู 50 นะคะ นี่เป็นไม้ประดับ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ แล้วก็ตัวนี้นี่ก็จะเป็นสีเขียวๆ ก็สิตกแต่งเนาะค่ะ นี่สวยงามมาก เบิ่งแม่เหมียวพาอ้อมมาทางนี้ พาอ้อมมาทางนี้จ้ะ โอ้ย เพลินเลยจ้ะ เพลินเลย เข้ามาในร้านนี้ นี่ค่ะ อันนี้เขาจะเอิ้นหยังเนาะค่ะ นี่ล่ะราคา อันนี้ก็สิเป็น บ้านเฮาก็มี แต่นี่เขาเจ้าเอิ้นอิหยัง แม่เหมียวก็สับสนชื่อทั้งไทยทั้งฟินน่ะแม่จ้ะ มันก็เลยเป็นคือบ่รู้เรื่องเลยเนาะค่ะ แล้วตัวนี้ก็มีจ้ะ นี่ อันนี้ก็มี อยู่ไทยเฮาก็มี ราคากระถางละ 24 ยู 50 นี่ค่ะ นี่ค่ะ แม่เหมียวพาเบิ่งราคาเนาะค่ะ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นอีหยังนี่ ราคากระถางละ 29 ยู 50 เนาะค่ะ เกือบพันบ้านเฮาละจ้ะ หรือพันกว่าก็บ่รู้ แล้วส่วนตัวนี้ก็ราคา 19 ยู 50 จ้ะ อันนี้ก็ 19 ยู 50 ส่วนต้นนี่ต่างๆ ต้นสนหรือว่าต้นวาสนานี่ราคา 29 ยู 95 เซนต์ นี่จ้ะ 29 ยู 95 เซนต์ แล้วมุมทางนี้คือกระถางจ้ะ กระถางต่างๆ ที่เอาไปใช้ประดับตกแต่งในบ้าน แล้วก็จะมีโฟมนะคะ สำหรับจัดช่อกุหลาบ ช่อหยังที่เวลาเฮาเป็นการเป็นงานหรือตกแต่งให้สวยงามนี่จะมีโฟมขาย ตอนแม่เหมียวมาอยู่ใหม่ๆ แม่เหมียวตามหาเด้ หาบ่เจอ แต่ทุกมื้อนี้พอมาอยู่นานเฮาก็เรียนรู้ไป แล้วก็เลยรู้แม่จ้ะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวพาย่างย้อนขึ้นไปนะคะ แล้วมุมทางนี้ก็จะเป็นมีช่อดอกไม้จัดเสร็จสรรพเรียบร้อยขายนะคะ สำหรับที่ซื้อไปฝาก ซื้อไปเยี่ยมคนไข้เยี่ยมญาติ หรือว่าซื้อไปงานต่างๆ งานอีกจักหน่อยนี่ก็สิเป็นวันจบการศึกษา ก็มาซื้อแบบนี้ได้เลยจ้ะ สวยๆ งามๆ เนาะค่ะ เอาค่ะ คลิปนี้แม่เหมียวก็จะพาเข้าไปซื้อกับข้าวละจ้ะ ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อจ้ะ แม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ